ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Car Review แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ล่าสุดข้อมูลเชิงลึกและรายละเอียดของรถยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิวฉบับเต็มของ Toyota Land Cruiser สองร้อย Series ปี สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ความสามารถในการลุยทางออฟโรดและความน่าเชื่อถือมาอย่างยาวนาน โดยรุ่นใหม่นี้ได้ถูกพัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้น พร้อมความสะดวกสบายที่มากกว่าเดิมโดยไม่สูญเสียจุดเด่นดั้งเดิม Land Cruiser สองร้อย Series รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ทรงพลังแต่ประหยัดน้ำมัน ให้แรงบิดที่ดีเยี่ยมและตอบสนองต่อการเร่งได้อย่างฉับไว ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือบนเส้นทางทุรกันดาร รถคันนี้ก็ให้ความมั่นใจและนุ่มนวลในการขับขี่อย่างเต็มที่ พร้อมระบบกันสะเทือนที่ได้รับการพัฒนาใหม่ ทำให้การควบคุมรถทำได้ง่ายและมั่นคงในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารมีการยกระดับด้วยวัสดุพรีเมียม การออกแบบที่ทันสมัยและเทคโนโลยีล้ำสมัยห้องโดยสารกว้างขวางเบาะนั่งสบายมีพื้นที่วางขากว้างขวางพร้อมระบบเก็บเสียงที่ดีขึ้นหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto อีกทั้งยังมีช่อง ยู เอส บี หอลายจุดที่ชาร์จไร้สายและระบบเสียงคุณภาพสูงเพื่อความเพลิดเพลินระหว่างการเดินทาง ในด้านความปลอดภัยโตโยต้าได้จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติโดยระบบทั้งหมดทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ไม่ว่าจะเดินทางคนเดียวหรือกับครอบครัว โครงสร้างตัวถังยังถูกปรับปรุงให้แข็งแกร่งขึ้นเพื่อรองรับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอกของ Land Cruiser สองร้อย Series ปี สองพันยี่สิบห้า ดุดันและมีพลังมากยิ่งขึ้นด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ไฟหน้าเลดดีไซน์ทันสมัยและทรงตัวรถที่แข็งแกร่งให้ความรู้สึกถึงความพร้อมลุยทุกเส้นทาง โดยยังคงรูปทรงคลาสสิกที่แฟนๆชื่นชอบเพิ่มเติมด้วยรายละเอียดที่หรูหรามากขึ้น ล้ออัลลอยราวหลังคาและแพ็กเกจออฟโรดเสริมให้รถดูดีและพร้อมสำหรับการผจญภัย ในเรื่องของสเปครถรุ่นนี้ผสมผสานกำลังความสะดวกสบายและเทคโนโลยีได้อย่างลงตัวโดยมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ วี หก หรือ วี แปด ระบบขับเคลื่อนหลายแบบรวมถึงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อขั้นสูงพร้อมโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ตามสภาพถนน อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน และยังคงมีความสามารถในการลากจูงในระดับแนวหน้าของกลุ่ม ขอบคุณที่รับชมช่อง Auto Car Review หวังว่าข้อมูลเกี่ยวกับ Toyota Land Cruiser สองร้อย Series ปี สองพันยี่สิบห้า จะช่วยให้คุณเห็นว่าทำไมรถรุ่นนี้ยังคงเป็น SUV ที่ได้รับความเคารพและไว้วางใจจากผู้ใช้ทั่วโลก หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณในทุกสัปดาห์